สวัสดีครับเจนะ BitcoinMiner นะครับ วันนี้นะ เราก็เตรียมตัวออกเดินทางนะพอดีเดี๋ยวจะไปต่างจังหวัดนะครับ ไป อ่าเดี๋ยวเราจะทำคอนเทนต์นะครับเอ่อมีไลฟ์นะครับนอกสถานที่นะแล้วก็ช่วงนี้อาจจะร้านยังเปิดอยู่นะครับ แต่ว่าตัวของ อ่าผมอาจจะไม่อยู่แต่ว่ามีการทำสัญญาไว้ให้ที่ร้านแล้วนะครับ ใครสนใจก็ สามารถ สั่งซื้อได้นะครับ ปกตินะ แล้วก็ ตัวนี้นะครับเราก็เตรียมอุปกรณ์นะครับ ไป ไลฟ์นอกสถานที่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูอุปกรณ์ แต่ตอนนี้เรามาดู เอ่อ ล่าสุด update นะครับของ L เจ็ด ก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องกลับมาเคลียร์ L เจ็ด นั่นแหละครับ แต่ว่าตอนนี้ Bitmain นะครับ ยังไม่จัดส่งออกมานะครับ ด้วยเดี๋ยวเราไปดูกัน เดี๋ยวผม ทำการล็อกอิน ก่อนนะครับ เราล็อกอินเข้าไปในเว็บ Bitmain นะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่า L เจ็ด จะส่งหรือยังนะครับ แต่ผมกลับมาก่อน L เจ็ด ถึงแน่นอนนะครับ อ่า เพราะว่าตอนนี้ L เจ็ด นะ Antminer ตอนนี้ Antminer ขายเครื่องอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้ก็จะมีขาย เอส สิบเก้า J Pro หนึ่งร้อยสี่ นะครับ หนึ่งหมื่นสองพันหกสิบสี่ ดอลลาร์นะครับ อ่า ตัว อื่นหมดนะครับ หมดหมดเลยนะ แล้วก็ตัวของ L เจ็ด นะ status นะครับ เดี๋ยวผมไปดู status กันนะครับ ตอนนี้นะครับ status ของ L เจ็ด ไปดูออเดอร์นะครับ ที่เราสั่งไว้นะครับ อ่า ไม่ expire ไม่เกี่ยวนะครับ เราไปดู unpaid ก่อน ไม่มี pending ไม่มี จ่ายครบหมดแล้วนะครับ เรา ทางเรานี่ ไม่มีการดองแน่นอนครับ จ่ายไปทางจีนหมดแล้วนะครับ รอจะส่งอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ unship นะครับ นี่เห็นไหม L เจ็ด ที่ออเดอร์เรานะครับ ยังอยู่ในเขตของ unshipping นะครับ ก็คือยังไม่จัดส่ง นะ งั้นก็ น่าจะมาถึงก่อนเรากลับมาแน่นอนนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับก็ shipping ยังไม่มีของนะครับ shipped นะครับ ของที่ถึงแล้วก็เป็นรุ่นเก่านะครับ expire อันนี้เป็นอันที่เรากดซื้อเราไม่ได้ชำระนะครับ แต่ อ่าครับก็ ประมาณนี้นะครับ L เจ็ด ของเรายังไม่ได้จัดส่งออกมานะครับ ก็เลยเดี๋ยวขออนุญาตออกนอกสถานที่นิดนึงนะครับผม ใครที่เอ่อ จะเข้ามาดูของที่ร้านก็สามารถเข้ามาดูได้อยู่นะครับ ก็จะมี อ่าน้องที่คอยดูแลร้านนะครับ คอยช่วย เซตเครื่องตั้งค่าเครื่องอะไรอย่างนี้ได้ปกติเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์นอกสถานที่เรานะครับ ว่าเราเอาอะไรไปบ้างนะครับ ก็จะมี กล่อง Capture Card นะครับ นี่ กล่อง Capture Card นะครับ เอาไว้อัดวิดีโอเข้าคอมนะครับ แล้วก็มี GoPro ตัวเก่านะครับ ไว้เป็นกล้องสำรองนะครับ แต่เราได้ GoPro ตัวใหม่มาแล้วนะครับ นี่ตัวนี้ไลท์นะครับผมว่าจะใช้ตัวนี้ไลท์นะครับ นี่ตัวนี้เลย กับกล้องที่ใช้อยู่ปัจจุบันนะครับ ตัว Sony แซด วี วัน นะครับ เราใช้ตัวนี้ไลท์แล้วก็ GoPro นะครับ แต่อันนี้ผมอาจจะไม่ได้เอาไปนะ เอาเอาตัวสิบไปเลยดีกว่า นี่นะครับ ก็เพิ่งสั่งมานะครับ มีพร้อมไม้ขาตั้งนะครับ อันนี้ก็จะไปตั้งนะ สามเป็นอ่าเป็นตั้งได้นะครับ แล้วก็ถือได้นะครับ แล้วก็ยืดได้นะ แล้วก็เคสกันน้ำนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวนะ เอาไว้กันกระแทกเฉยๆอาจจะไม่ได้ใส่หรอก โอเคนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวของ GoPro สิบ นะครับ ล่าสุดรุ่นล่าสุดนะครับเป็นยังไงนะ มาพร้อมกับกล่องนะครับ แล้วก็ข้างในก็จะมีสายชาร์จนะครับ สาย Data แล้วก็พวกที่ติดหมวกนะ พวกที่ติดหมวกต่างๆนะครับ พวกที่ติดหมวกต่างๆนะ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นกล้อง GoPro นะครับสิบนะครับ นี่หน้าตาเป็นแบบนี้นะอ่าตัวนี้นะครับ ก็จะมีกล้องด้านหน้าเอ้ยจอด้านหน้านะครับ ที่สามารถเห็นตัวเองได้นะครับ นี่เดี๋ยวเราเปิดดู นี่นะ เห็นไหมมีกล้องด้านหน้ากล้องด้านหลัง จอด้านหลังนะครับ อืม แล้วก็ ตัวนี้ก็สามารถไลฟ์ได้เลยผ่านมือถือนะครับ เดี๋ยวเราไปชาร์จไว้นะครับ ตัวนี้ก็เสียบไม้ผ่านนี่นะ เดี๋ยวไว้ประกอบไม้เข้าไปนะโอเค ประมาณนี้ ตรงช่องนี้ใครอย่าไปแกะเชียวนะครับ เสียนะครับผม หมดประกันนะ แต่ช่องนี้แกะได้ไว้ใส่แบตนะครับ นี่ แกะมาก็จะมีช่องแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ชาร์จ แล้วก็ memory นะครับ เราดึงออกมาก็จะเป็นแบตเตอรี่ GoPro นะครับ อ่าลืมปิดก่อนนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ ปุ่มเปิดปิดอยู่ด้านนี้ ปุ่มบันทึกอยู่ด้านบนนะครับ เหมือนรีวิว GoPro เลยนะครับ โอเค เก็บเรียบร้อยนะครับ อุปกรณ์เดินทางเรานะครับ มีใต้น้ำด้วยนะ เอ้ยลอยน้ำด้วยทุ่นลอยน้ำนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ อ่า มีของ ไว้สำหรับนะเบื่อๆก็จะมี power bank นะครับ <laughs> อันนี้รีวิวไร้สาระนิดนึงนะครับ ไม่ค่อยเกี่ยวกับเครื่องขุดนะครับ อ่า power bank ที่เป็นเกมกดนะครับ หน้าตาเป็นยังไงนะครับ ก็จะ เป็นเหมือน power bank เลยนะครับ แต่ว่าเออมันเป็นเกมกดได้นะครับ ชาร์จแบตได้นะ เปิดยังไงเนี่ย นี่ปุ่มเปิดด้านข้างนะครับ ปึ๊บ ไม่ได้ใช้นาน แบตหมดหรือเปล่านะครับ โอเค สงสัยต้องไปชาร์จก่อนนะครับ เป็น power bank เกมกดนะครับ ประมาณนี้นะ อุปกรณ์ไลฟ์แต่จะไม่มีรีวิว เครื่องขุดนะครับ แต่ก็จะเป็นเล่าเรื่องเกี่ยวกับคริปโต เกี่ยวกับเครื่องขุดนะครับ อ่า อาจจะมีไลฟ์นะครับ ตอบคำถามประมาณนี้นะ โอเค ก็วันนี้ฝากไว้เท่านี้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อติดตามคลิปต่อไปนะเราก็จะมีรีวิวสถานที่ต่างๆนะครับ ให้ อ่าดูนะครับ วันนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็จะมี update นะครับ L เจ็ด อยู่เรื่อยๆนะครับ ทุกวันเลยนะครับ ว่าส่งออกมาหรือยัง ส่งเมื่อไหร่นะครับ ตอนนี้ก็ คาดว่าจะเป็นวันที่ สิบเอ็ด เหมือนเอ่อตัว ดี เจ็ด ที่ออกวันที่ สิบเอ็ด นะครับ แต่เราก็ยังไม่ confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ต้องรอลุ้นอีกทีนึงนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับว่า L เจ็ด ส่งเมื่อไหร่นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ